หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์กรโปร่งใสไร้ทุจริตและสินบน หรือ Strong Anti-Corruption and Bribery Organization เครือข่ายความร่วมมือต้านทุจริตและสินบน หรือ Connection to be Strong ยังไม่กลับบ้านเหรอครับ
ยังเลยครับมิสเตอร์แน็ก ผมกำลังคิดงานเรื่องการยกระดับองค์กรให้โปร่งใสไร้ทุจริตและสินบนอยู่ แต่ก็หัวตื้อมากเลย
มีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ไหมครับ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความโปร่งใสและสินบนด้วยแล้ว ผมยิ่งถนัดเลยนะ
นั่นสิมิสเตอร์แน็ก เป็นผู้ช่วยมือหนึ่งเรื่องนี้นี่ งั้นขอปรึกษาเลยนะครับ คือ เรื่องของการจะทำให้องค์กรโปร่งใส มันคือเรื่องของทุกคนในองค์กรใช่ไหมล่ะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้าร่วมยังไง จะสื่อสารยังไงดี
ไม่ยากเลยครับ ของแบบนี้มันมีเทคนิค
เทคนิคอะไรหรอ ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้แน่นอนครับ เทคนิคที่ว่าก็คือ เทคนิคการสร้างเครือข่าย Strong Network and Communication เทคนิคที่จะทำให้เกิดเครือข่ายความโปร่งใสไร้ทุจริตและสินบนในองค์กร ซึ่งประกอบไปด้วย วิธีการสร้างความผูกพันและการมีส่วนร่วมต่อการสร้างเครือข่าย การเตรียมความพร้อมสู่การสร้างเครือข่าย Strong และแนวทางการบูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก
โอ้โห น่าสนใจมาก แล้วยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากหรอกครับ มาครับ เตรียมกระดาษปากกาให้พร้อม จดเทคนิคดีๆ แล้วนำไปใช้ได้เลย โดยเริ่มแรก ผมจะเริ่มจากวิธีการสร้างความผูกพันและมีส่วนร่วมต่อการสร้างเครือข่ายก่อน วิธีการสร้างความผูกพันและมีส่วนร่วมต่อการสร้างเครือข่าย ข้อที่หนึ่ง เริ่มที่ผู้บริหารก่อน วัฒนธรรมองค์กรที่ดีต้องเริ่มจากผู้นำ หากผู้บริหารมีจิตใจรักองค์กร พร้อมสร้างความสมานฉันท์ ทำงานเป็นทีม ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ก็ย่อมจะสร้างบรรยากาศและพลังงานดีๆแก่องค์กร สอง สร้างความผูกพันกับหัวหน้า หัวหน้างานที่ดีควรให้ความสำคัญกับลูกน้อง ทั้งในเรื่องของการทำงานและเรื่องชีวิตส่วนตัว การเห็นความสำคัญและให้คุณค่ากับงานที่ลูกน้องทำ ก็จะช่วยสร้างความผูกพันและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องด้วย สาม โฟกัสที่การสื่อสาร การสื่อสารถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานให้ประสบความสำเร็จ เพราะหากการสื่อสารได้ดี เข้าใจเรื่องเดียวกัน การทำงานก็จะง่ายขึ้นและประสบความสำเร็จได้ ยิ่งในการสร้างความผูกพันและความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กร ยิ่งสื่อสาร ยิ่งเข้าใจและผูกพันกันแน่นแฟ้นมากขึ้น สี่ สร้างความผูกพันเฉพาะบุคคล ควรรู้ว่าพนักงานแบบไหนควรปฏิบัติด้วยอย่างไร ถึงจะซื้อใจพวกเขาได้ ที่สำคัญไปกว่านั้น ควรเอาความต้องการของพนักงานเข้ามาเป็นข้อในการพิจารณาด้วย ห้า สร้างวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยแรงจูงใจ เงินไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้พนักงานอยู่กับองค์กรอีกแล้ว บริษัทจึงควรสร้างวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยแรงจูงใจ เช่น ทำงานที่นี่ให้อะไรได้มากกว่าเงิน มอบความก้าวหน้า พัฒนาความสามารถ หรือทำให้พนักงานเติบโตไปพร้อมกับบริษัทได้อย่างไรบ้าง หก สร้างวิธีการให้คำแนะนำติชม ให้พนักงานประเมินบริษัทแล้วศึกษาอย่างจริงจังว่าพนักงานชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เพื่อมองหาจุดเด่นและจุดด้อยขององค์กร เอามาพัฒนาปรับปรุงแก้ไข เพื่อสร้างความผูกพันและวัฒนธรรมองค์กร แบบที่คนทำงานอยู่มีความสุขจนเขาไม่อยากลาออก เจ็ด เสริมแรงและให้รางวัลกับพฤติกรรมที่ดี หากพนักงานทำดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน หรือการมีพฤติกรรมที่ดี บริษัทควรให้คุณค่าและแสดงออกถึงการให้คุณค่านั้น ผ่านการให้รางวัลที่นอกเหนือไปจากเงิน แปด คอยสนับสนุนและชี้ทาง เป้าหมายของการทำงานคือความสำเร็จ องค์กรที่ดีจึงควรสร้างวัฒนธรรมการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ทั้งในระดับหัวหน้ากับลูกน้อง และในระดับพนักงานด้วยกันเอง เก้า เอาผลงานเป็นที่ตั้ง บริษัทควรให้ความสำคัญกับผลงานของพนักงานเป็นอันดับต้นๆ เพราะสิ่งที่จะทำให้บริษัทเติบโตไปได้ คือพนักงานที่ทำงานได้ดี และมอบผลลัพธ์ที่บริษัทต้องการ สิบ จ้างคนที่เหมาะกับวัฒนธรรมองค์กร ควรมองหาพนักงานที่เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรนั้นๆ เข้ามาทำงานด้วย เพราะถ้าบริษัทและพนักงานไม่ได้มองเห็นภาพและจุดหมายเดียวกัน ก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้พนักงานคนนั้นผูกพันกับองค์กร เมื่อเราสร้างความผูกพันและความมีส่วนร่วมต่อการสร้างเครือข่ายแล้ว ต่อไปเราจะต้องเตรียมความพร้อมสู่การสร้างเครือข่ายสตรองกันต่อ เพื่อให้องค์กรของเรามีเครือข่ายที่แข็งแรงนะครับ ซึ่งในที่นี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเครือข่ายคืออะไร เครือข่ายหรือ network คือการเชื่อมโยงของคน กลุ่มของคน หรือกลุ่มองค์กรที่สมัครใจที่จะแลกเปลี่ยนข่าวสารหรือทำกิจกรรมร่วมกัน ภายใต้เป้าหมายและวิธีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ มีการจัดระเบียบโครงสร้างของคนในเครือข่ายด้วยความเป็นอิสระเท่าเทียมกัน ภายใต้พื้นฐานของความเคารพสิทธิ เชื่อถือ เอื้ออาทรซึ่งกันและกัน กระบวนการสำคัญในการสร้างหรือเริ่มประสานเครือข่าย ประกอบด้วย สาม กระบวนการดังนี้ หนึ่ง พัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง สอง จัดตั้งเครือข่าย สาม ดำเนินการและประเมินผล กระบวนการแรก พัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นการเตรียมการศึกษาวิเคราะห์ผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ระบุผู้ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ต้องการสร้างเครือข่าย สอง แสวงหาการนำที่ดีของกลุ่มที่จะเป็นเครือข่าย และ สาม การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของกลุ่ม การระบุผู้ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ต้องการสร้างเครือข่าย ประกอบด้วยคนที่ได้ประโยชน์ เสียประโยชน์ บุคคล หรือหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงกับประเด็น นักวิชาการ และประชาชนทั่วไป หรือผู้ที่สนใจ การแสวงหาแกนนำที่ดีของกลุ่มที่จะเป็นเครือข่าย กลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ต้องการสร้างเครือข่าย ถือเป็นกลุ่มผู้เล่นหลัก หรือ Key Actors ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม และมีอิทธิพลในการผลักดันการทำงาน นำการเปลี่ยนแปลงและช่วยขยายเครือข่ายออกไปในแนวกว้าง และผู้นำหลักหรือ Key Leaders จะมีบทบาทสำคัญในการนำและผลักดันกลุ่มคนให้เกิดการร่วมกันสนับสนุนเครือข่ายจนประสบความสำเร็จ และการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของกลุ่มโดยใช้ผังเครือข่าย จะช่วยให้เห็นถึงศักยภาพและทุนทางสังคมของเครือข่าย ซึ่งโครงการสามารถนำไปใช้ในการจัดวางระบบเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด วางแผนการเข้าหาและสร้างความร่วมมือที่ดีขึ้น รวมทั้งเข้าใจสัมพันธภาพระหว่างชุมชนเล็กสู่องค์กรระดับประเทศได้ กระบวนการที่สอง จัดตั้งเครือข่าย เป็นระยะของการเริ่มรวมตัวกันเป็นเครือข่าย ประกอบด้วย การสร้างพันธสัญญาสู่เป้าหมายร่วมกัน เป็นการสร้างความผูกพันร่วมกันด้วยการตกลงในการที่จะทำงานร่วมกัน เพื่อตอบสนองความต้องการหรือแก้ปัญหา กลุ่มองค์กรจะต้องมีความรู้ที่จำเป็น ซึ่งอาจจะทำได้โดยการแลกเปลี่ยนความรู้ และอาจเรียกขั้นตอนนี้ว่ากลุ่มศึกษาเรียนรู้ การสร้างวิสัยทัศน์ร่วม และการสร้างจุดร่วมของผลประโยชน์ วิสัยทัศน์ร่วมเป็นการมองภาพของจุดมุ่งหมายในอนาคตร่วมกันระหว่างสมาชิกในกลุ่ม เป้าหมายที่สอดรับไปในทิศทางเดียวกัน ช่วยให้เกิดเอกภาพในการทำงาน ส่วนจุดร่วมของผลประโยชน์จะเป็นศูนย์กลางทำให้เกิดการรับรู้มุมมองร่วม เหตุผลและผลประโยชน์ที่จะได้รับจากการเข้าร่วมเป็นเครือข่าย รวมทั้งนำไปสู่การกำหนดเป้าหมายร่วมและวิสัยทัศน์ที่เป็นรูปธรรมชัดเจน การพัฒนาแผนยุทธศาสตร์ความร่วมมือ เป็นการสร้างเครือข่ายให้ปรากฏเป็นรูปธรรมอย่างเป็นทางการ หรือ formal agreement มีการตกลงเรื่องการบริหารจัดการ กำหนดวัตถุประสงค์ กำหนดกิจกรรม จัดวางข้อตกลงในการทำงาน การใช้ทรัพยากรร่วมกัน รวมทั้งกำหนดบทบาทของสมาชิก และสิทธิหน้าที่ของหัวหน้ากลุ่ม กระบวนการที่สาม ดำเนินการและประเมินผล ประกอบด้วย การพัฒนาความสัมพันธ์ คือการจัดกิจกรรมที่ทุกคนสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอด้วยปริมาณที่มากพอ มีแนวโน้มประสบผลสำเร็จ และการติดตามและประเมินผล เป็นการประเมินผลเพื่อจะได้นำผลลัพธ์ที่ได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแผนการดำเนินงานนั้นครับ และเทคนิคสุดท้ายคือ แนวทางการบูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้เครือข่ายของเรากระจายไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น แนวคิดการจัดการเครือข่าย เป็นแนวคิดหนึ่งของธรรมาภิบาล หรือการบริหารงานแนวใหม่ของภาครัฐ ที่เป็นการจัดการแบบประชาธิปไตย เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน ประกอบไปด้วยแนวคิดหลักในเรื่อง หนึ่ง การบริหารแนวราบ แนวคิดสำคัญในการบริหารแนวราบคือ การสร้างความร่วมมือ หรือ collaborating การจัดระบบเครือข่ายที่ดี และการกำหนดกลไกสร้างระบบจูงใจ สอง การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือ trust ความไว้วางใจได้มาจากความยุติธรรม หรือ fairness การทำให้เกิดสถานะที่เท่าเทียมกัน และการกระจายผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกัน สาม ความเสี่ยงของเครือข่ายและธรรมาภิบาล หรือ governance ความเสี่ยงของเครือข่ายอาจจะมาจากปัจจัยภายใน ซึ่งเกิดได้หลายปัจจัย เช่น ความไม่ชัดเจนในองค์ประกอบต่างๆ ความผิดพลาดในการประสานงาน การบริหาร ตลอดจนความไม่สมดุลในผลประโยชน์เป็นต้น และปัจจัยภายนอกเครือข่าย เช่น การถูกครอบงำ ชี้นำ โดยกลุ่มบุคคล หรือองค์กรภายนอก รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม การตลาด และยิ่งไปกว่านั้น เพื่อความสะดวกสบายในการปกป้ององค์กรจากการทุจริตและสินบน ผมก็มีแหล่งรวบรวมข้อมูลที่ทางสำนักงานปปช รวบรวมไว้ให้ประชาชนทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับองค์กร เพื่อยกระดับองค์กรให้โปร่งใส โดยสำนักงานปปช ได้พัฒนาคลังเครื่องมือป้องกันการทุจริต หรือ Anti-Corruption Toolbox เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลทุกรูปแบบที่มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในทุกภาคส่วน ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากหน่วยงานภายใน และหน่วยงานภายนอกสำนักงานปปช เพื่อเป็นศูนย์กลางเครื่องมือป้องกันการทุจริตในระดับประเทศ การใช้งานคลังเครื่องมือป้องกันการทุจริต หรือ Anti-Corruption Toolbox นั้น สามารถเข้าถึงได้ทางเว็บไซต์สำนักงานปปช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภายใต้หัวข้อด้านการป้องกัน จากนั้นเลือกหัวข้อย่อย คลังเครื่องมือป้องกันการทุจริต หรือ Anti-Corruption Toolbox เป็นยังไงบ้างครับ เทคนิคที่เกี่ยวกับการสร้างเครือข่ายความร่วมมือต้านทุจริตและสินบน
มีประโยชน์มากๆเลยครับมิสเตอร์แน็ก ทำไม่ยาก แล้วก็เป็นขั้นตอนทำให้เห็นภาพที่จะนำไปวางแผนงานต่อ ที่สำคัญมีคลังเครื่องมือป้องกันการทุจริต Anti-Corruption Toolbox ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างสะดวกสบายผ่านระบบออนไลน์ด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ยินดีครับ แล้วถ้ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริตและสินบน ก็สามารถปรึกษาผมได้ทุกเมื่อเลยนะครับ
ได้เลยครับ งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวผมมาทำงานต่อพรุ่งนี้
ครับ งั้นเก็บของแล้วไปกันดีกว่า